อาตาอีสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสวัสดีครับครับครับผมโอ้ยก็ขี่คานเฮ็ดแท้สมัยนี้ตอนน้อยๆก็เฮ็ดดีแท้เดือนสองเดือนเนี่ยแง่แล้วคนวะมาเฮ็ดไม่เอาไม่เอาทำหน้าอะไรอ่ะทำหน้าอะไรอ่ะจึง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 แล้วทำหน้าอะไรอ่ะกาบเก็บ <laughs> เก็บ <laughs> เอานั่งนั่งเองนั่งเองเอาไปไหนนั่งเองกันตัวสวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเร็วครับผมเอามือออกดีๆครับผมครับผมครับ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 เอามือแบนๆให้มือแบนๆเออครับครับครับเอ้าพอละหันจะไปไหนตะตึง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 อ่ะดูนี่ไหมอ่ะดูนี่ไหมดูนี่ไหมดูนี่ไหมอะไรอันนี้อะไรครับช้างเอาวานเนี่ยเนี่ยข้าวปั้นวานเอาสิงโตนีโม่เอาลูกจะเอาไหนตืบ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 เอา